สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ นี่เราก็จะ พา ไปดู รถไถติดนะคะทุกคน ตอนนี้ช่างนกกำลัง ขับรถแต่ไม่ใช่รถไถตัวเองนะคะ เป็น รถไถพ่อน้องหนูนานนะคะ มารับจ้างไถนาแล้ว ติดนะคะ ติดลมค่ะพี่น้อง แล้วให้ช่างนกไปลากช่วย แต่ว่ารถช่างนกก็คือ เสียจอดเอาไปนะคะ ก็เลยต้อง กลับไปเอารถอีกคันหนึ่งเป็นของหมู่บ้านนะคะ แต่ให้เสียนกขับนะทุกคน โอ้โห ไปไปทุกคนไปเร็ว เดี๋ยวไม่ทันช็อตเด็ด เดี๋ยวไม่ทันช็อตเด็ด จะบอกก่อนนะคะว่านานี้เป็นนาโลกนะคะ เป็นนาโลกเนาะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะ ดูทาง นู่นเห็นรถบ่ เราก็ขับขับเลาะคันนามาสิคะ ตามตูดนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้องหนูนาเนาะ จุย คือว่าตัดต้นยูคาน่ะ คือว่าตัดต้นยูคา
ตัดแล้วเบอร์
ตัดแล้วนะ
อ๋อใช้จนหมดต้นยูคานู่นบัดลายคอแล้ว
<laughs> คือดิ้นไม่ไหวแล้วนะ ต้องเอารถอย่างเดียวนะคะ
ดูสิสภาพต้นยูคา
โอ้โห บินไม่ได้ นานี้เป็นนาลอก ลอกได้สองปีแล้วเนาะ
สามปีห้าปีแล้ว
สามปีแล้ว แต่ว่า มันก็ยังลุ่มอยู่เพราะว่ามันเป็นนา มันมันลอกจากดินทรายเป็นดินเหนียวแล้วนะคะ จอก ขับรถ จอกมาก ว่ามื่นตาว่ามื่นตา ข้ามตรงไหนวะ หาที่ข้าม ไม่เขากำลังฮิตนะ ต้องทำตามเขา ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดก็ ถือว่าเป็นปรมาจารย์ เขาฮิตติด ก็เลยต้องติดตามเขา
เอ้ยทำไปติดกับตัวไว้เฉย
เออ เชยมาก เอาสี่สิบมาลากห้าสิบนะคะ สิขึ้นบ่อพี่น้อง ดูน้ำคอยว่านี่บ่ต้องว่าน สตูงเลย ดำเอา นานี้
สบายแล้วเรื่องดำ
นานี้ติดทุกปีเนาะ รถเกี่ยวก็ติดเนาะ
รถเกี่ยวก็ติดมุมนี้
รถ รถเกี่ยวก็ติด
ติดมุมนี้
รถไถก็ติด
รถไถก็ติดมุมนี้
อืม วันนั้นของพี่นกเอียงกว่านี้อีก เอ้า มาดูนะคะ แอล สี่ศูนย์
ด้วย
มาลาก ห้าศูนย์นะ มาลุ้นกันค่ะเออ ดึงดึงดึงเดี๋ยว รถดับโอ้ เลือกผ่านอ้าวยกผ่านมันลากไปเออ มาได้ในดึงยังจับโอ้ย มันขึ้นได้แล้วแต่เจ้ามายกผาน เออเอาขึ้นเมื่อกี้น่าจะเอาขึ้นแบบไม่ยกผานมันเลยเอาตัวเองไม่รอด ยังไม่ได้ออกแรงเลย
เอาลืมไปว่ายกขาล่ะ
เออ
ขาขาต้องลงแต่เราจะเดินไปมาเรื่องพัน
น่า เนอะ ไม่ได้ยก
เรื่องตาแบบ
ไม่ไหนมันอ่ะใครพลิกมันอ่ะ โอ้ยออกกำลังเด้อ
จอดวันนี้ละรถนั่นเอาไปแล้วดึงเองแล้ว
โอ้ยจอดเลยเฮ้ย
โอ
มา
้
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้ยตีมัน
เดี๋ยวให้กัน
ดูไอ้กัน
เอาบอกสู้ก็สู้กันตรงนั้น
ไม่ก็ ก็ปึ๊บก็ไปเลยไม่ต้องถอยไปลงรอยเก่าไง
ไม่นั่นเลยรอบรอบหนึ่งลากลากให้เอาเก็บไหม
เอ้าถ่ายเลย <laughs> แล้วสั่งผัว
เอ๊ะอันนั้นไม่ต้องลง
แล้วเราสั่งผัวถ่ายเลย ไม่ต้องเอาผาลงลึกผายกยกเอา ไม่ต้องถอยไปเด้อหนูอ้อมไปนู่นเลย แน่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  <laughs> ลงเลยผาที่นี่น่ะ มีแต่น้ำ
ว่ามันยังไม่เป็นไรหนูจ๋าเขาก็เลยลงเหมือนกับว่าเอ้ยมันไม่ได้
ฮะ
อีกนิดนึง
ไม่แกไม่ยกแน่เลยที่แกไอ้นี่ตัวเองอ่ะ เนาะ แกไม่ยกขวาน
เออพี่ก็สงสารนะพี่ก็ไม่รู้ไง
<laughs>
ว่าเขายกหรือไม่ยกอ่ะ
โอ้โน่นน้ำทะเลเนี่ยเป็นนาลอกนะทุกคนอันนั้นเป็นนาพ่อยอดนะนี่นาลอกที่มีน้ำ
นานแล้วจะทำยังไง
ก็ เอาไว้แบบนี้แหละเอาไว้
วานาต้ม ขายได้ไหมไม่ติดบอก
ไม่รู้
หรือว่าจะโยนโยนแล้วรอให้มันงอกขึ้นมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ของเขากับของเราก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละน้ำ อย่าว่าเลย มันไม่มีไอ้ที่หาท่อยังไม่เจอ พ่อเช้าไปหวานหน้าไหนวันนี้
ทางนู้นมั้งมันเห็นมาจากนู่นเลย
บ่
ตาตะเกียงไป
ต้องไปกลับรถไกลเถอะวะ
บายบายบะจูเต้โอนลงลง
เอา มันไถได้ตัว
เห็นไทย
พี่ไถให้แกมันเสร็จไป ไปไถให้แกมันจบ จอกมากเลย <laughs> เห็นแนวได้
แล้วใครจะขับรถไถให้คันหนึ่ง
พี่นกก็ขับไปไปบ้านเรา แล้วแกเอารถคันนั้นไปทิ้งไว้นี่เมียแกไปรับแล้วก็มารถคันนี้ไป เออเอาไปจอดนี่ใครจะจอดเนาะ
บ้าจ้างเตี้ยเลยก็
เออคือจะได้เลย
เออจบเมนถึกแล้ว อ้าวทำไมไม่ไถไปนู่นอีกล่ะ รู้สึกวัยรุ่นงง ก็คือ ช่วยตัวเองได้อยู่นะแต่ว่า แกลืมยกผานนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ก็เอาใส่ล้อหมดแล้ว เพียงแต่ว่า เอาไปบ้าน <laughs>
ไปเอาเบียร์ไว้ให้ไปลงเบียร์เอาไว้ใส่ชื่อให้ด้วยเด้อ
บอ อุ้ยแค่หน่อยเดียวเอง บ่ได้อีหยังมากมายบ่เอาเบียร์ในตู้เย็นก็มีอยู่ เราก็จะกลับนะคะทุกคน ผัวเรากลับเลี้ยว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พอกันใหม่คลิปหน้านะคะสบายดีสวัสดีค่ะ